ต้องปิดเมนู แล้วเขาก็จะมารับออเดอร์ กินไปก่อนหิว ฉันก็กล้าเหมือนกันเนาะ เป็นชะนีมาคนเดียวเนี่ย เก็บเป็นมาเลยค่ะ ไปดูลิฟต์ กดตรงนี้ขึ้นมา มาแล้วค่ะ เราก็ต้องเปิด และกดชั้นศูนย์นะคะ ที่ฝรั่งเศสเนี่ย ที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันจะ นับชั้นหนึ่งเป็นชั้นศูนย์นะ ขยะไปทิ้งนะคะ ค่ะนี่ แล้วเราก็ต้อง Pussycat Doll ออกไปเองนะคะ ปิดให้เขาหน่อย โอเค ก็คือรู้แหละว่ามันเป็นแบบ จุดดักคนต่างชาติ แต่ว่า ฉันก็ชอบจ้ะ
Tout dépend quelle taille, euh, souple, pas souple.
บอกว่าการมาสั่งอาหารที่ฝรั่งเศสเนี่ย ต้องปิดเมนู แล้วเขาก็จะมารับออเดอร์ นะคะ แต่บางร้านเนี่ยคือแบบ busy มากก็จะแบบ ใช้เวลานานหน่อย แต่วิธีการสั่งคือเราต้องสั่งทีเดียว มันจะไม่เหมือนที่ไทยที่แบบว่า เออ เดี๋ยวสั่งแบบ สั่งขิงสั่งข่าสั่ง entrée ก่อน สั่งออเดิร์ฟก่อน แล้วก็ค่อยแบบ เดี๋ยวสั่งของหวานเดี๋ยวสั่งอะไรเงี้ย คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะสั่งถ้าใครจะสั่งเป็นคอร์สก็คือต้องสั่งไป ตั้งแต่แรกเลยว่าฉันเอาอันนี้หนึ่งสองสามฉันเอา dessert อันนี้ ฉันเอากาแฟอะไรเงี้ย คือทีเดียว แล้วอีกทีหนึ่งเมื่อพอจะเก็บก็รวบช้อน รวบช้อนก่อน เขาก็จะรู้ว่าโอเคเราอิ่มแล้ว เขาจะเคลียร์จาน แต่ถ้าว่ากินเสร็จแล้วยังไม่รวบช้อนอะยังไงเขาก็จะไม่มาเก็บตังค์ เออ คือไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังเป็นอยู่ไหม เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะเนาะ แต่ว่า ปกติคน local เขาก็จะแบบประมาณนี้อะไรเงี้ย เหมือนจะรู้กันว่าแบบเอออิ่มแล้วนะมาเก็บได้ แต่ปกติอะคนฝรั่งเศสอะนั่งนานมาก คือบางคนแบบ สั่งแบบ ไวน์คนละแก้วอะ แล้วนั่งคุยแบบสองชั่วโมง ค่อยๆจิบ คือเขามามาเพื่อคุยจริงๆ จะไม่มีใครแบบหยิบกล้องมาถ่ายเหมือนเรา หรือว่าจะไม่มีใครแบบ เอามือถือขึ้นมาวาง คือกระเป๋านี่ก็จะวางข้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 างล่างเลย หรือไม่ก็แบบ ห้อยตรงเก้าอี้หรืออะไรเงี้ย คือแบบ ชอบมากเลยอะ ชอบบรรยากาศแบบนี้มาก ไปค่ะ หิวมากเลยอะ ไม่อยากจะกินอะไรที่เป็นเนื้อ มัน ขับถ่ายลำบาก หืม มันเลิศนะแม่ โหดูชีสดิ ตาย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  กินไปก่อนหิว อืม อืม ชีสมันเค็มไม่จัด เมื่อเช้าที่ Airbnb อะ ไปทิ้งขยะใช่ปะ หล่อมากเจอผู้ชายที่ตอนทิ้งขยะหล่อมาก ตอนที่นี่เขาทักเหมือนรู้จักกันอะเหมือนญี่ปุ่นเลยแบบ โอไฮโอคอนนิจิวะฮะ แบบโมเชโมเชแบบ โอ้โหแบบ ไงอะ แล้วเขาก็ช่วยฉันถือกระเป๋าอะ เห็นเป็นฉันมีแห้งตัวคนหนึ่งตัวคนเดียว ก็เลย ทำท่าทางอ่อนแอ แต่จริงๆแล้วฉันยกไหวค่ะกระเป๋าอะ ฉันทำงานฉันก็ยกกระเป๋า ยี่สิบสามสิบโล แต่ก็แบบมันก็อ่อนแอ เนี่ย แล้วความฝรั่งเศสคือเขาก็กิน กินกาแฟหลังจากมื้ออาหาร แต่ฉันอะ ชอบกินควบคู่ไปกับหมูอาหาร หมูอาหาร คือจิบกาแฟไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผิดกฎเขาหมดทุกอย่าง แล้วเขาก็ไม่เอากาแฟมาเสิร์ฟฉันนะฉันอยากจะกินแล้วอ่ะ ไม่เคยกินกาแฟสายขนาดนี้เลย เดี๋ยวค่อยไหม ค่อยแล้วกัน เอาไปเปิดในห้อง Mais oui.
Je sais même pas si je suis déjà venu là.
ครัวซองร้านแรกนะคะ อืม ร้านน่ารักเพียบเลยอ่ะ ชีสแล้วก็เนยที่นี่คือเลือกยากมากเพราะมันอร่อยทุกยี่ห้อเลยจริงๆ คือแบบ I love มาก ในส่วนของโยเกิร์ตก็เช่นกันนะคะ คือแบบดีงามมากๆ เลือกไม่ถูก คือแบบ อยากลองกินทุกยี่ห้อก็ยังกินไม่ครบนะคะ ไม่รู้เรารู้สึกไปเองหรือเปล่า แต่ว่าแบบพวกเลพวกอะไรแบบ snack ที่เนี่ย มันไม่ค่อยเค็มอ่ะ มันไม่เหมือนของไทยไม่สะใจเท่าของไทยอ่ะ เหมือนเขาจะเน้นแบบ healthy หรอ หรือยังไงไม่รู้แต่แบบ ไม่สะใจรอดตายได้เพราะไวๆซองนี้เลยค่ะ
เท่าไหร่
ถึงแม้โซเดียมจะไม่ถึงก็ตาม ช่วงนี้เป็นช่วงโอลิมปิกนะคะ ก็เลยจะมีของเกี่ยวกับโอลิมปิกขายเยอะมาก โดนแก้วนี้ตกมาหนึ่งค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆของฝรั่งเศสเลยก็คือร้านมือสองค่ะ คือแบบร้านมือสองเขาคือดีงามอะร้านวินเทจจะมีตั้งแต่ชั่งกิโลขายแบบคุยเอา
มัน
หรือว่าจะเป็นแบบ selected มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือดี แล้วก็จริงๆร้านนี้ราคาไม่ได้ถูกนะ แต่ก็ไม่ได้แพงแบบมือหนึ่งอะร้านเมื่อกี้ก็คือได้เสื้อกับคาร์ดิแกนมานะคะ น่ารักมาก
ปารีสนะคะ ต้องซื้อดอกไม้แล้ว
ร้านวินเทจคือแบบมันจะหาได้ตามซอกตามหลืบทั่วไปเลยอะคือมันจะมีในทุกซอกทุกมุมของปารีสเลยค่ะ หรือเมืองอื่นๆก็มีเหมือนกัน
กลับมาแล้ว ดอกไม้เขาสวยมากเลย นี่ขนาดไม่ใช่หน้าแบบ หน้าที่มีดอกไม้สวยงามมาก ดอกไม้สวยมากเลย ฝนตกอีกแล้ววันนี้ คือเมื่อวานอากาศดีมาก วันนี้โอลิมปิกคือคือฝนตกค่ะงง
มาโอลิมปิกครั้งนี้เราไม่ได้จองแบบพิธีเปิดไว้นะคะ จองเป็นแต่กีฬา เพราะฉะนั้นที่เรากำลังไปเนี้ยมันจะเป็นโซนด้านนอกที่แบบเออดูห่างๆอะไรเงี้ย แต่ที่ไหนได้คือมีคุณผู้หญิงคนหนึ่งที่เจอบนรถไฟเนี่ยเขาบอกว่าถ้า you ไม่ได้จองอ่ะ you จะไม่ได้เห็นอะไรเลยนะ เพราะเขากั้นแบบไกลมาก
ก็คือ
ซึ่งจริงค่ะ แต่เดชะบุญมากๆที่ไม่ได้จอง เพราะว่าฝนตกอย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าคือฝนตกหนักมากแล้วเราอ่ะกลัวไม่สบายมากเพราะเราต้องอยู่อีกนานเนาะ
อะไรเอ่ย
ก็เลยแบบเออ
ไปกันนะ
ตัดสินใจ ไม่ได้เข้าไปดูค่ะ เกือบจะซื้อหน้างานแล้วเพราะว่าเสียดายไหนๆก็มา แต่ว่าด้วยความที่ฝนตกหนักมากๆเลยอะก็เลยแบบ มันตกไม่หยุดด้วยตกทั้งวันเลยแบบป่วยแน่นอนอะก็เลยเออโอเคไม่ซื้อแล้วกัน จริงๆมีหลายคนที่แบบว่าไม่ได้ซื้อแล้วกะไปดูข้างนอกเหมือนเรานะ <laughs> แต่ว่าสุดท้ายก็คือแพ้ภัยตัวเองกลับบ้านกันหมดค่ะ ส่วนใหญ่คนที่มาดูโอลิมปิกคือผู้ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยมาจากต่างชาติอิตาลีอังกฤษอะไรรอบๆเนี้ย มาดูกันทั้งนั้นแต่ว่าคนปารีสเองอะเขาก็จะลงใต้มันเป็นช่วงพักผ่อนของเขาเหมือนเขาจะบอกว่า ให้หยุดงานเลยช่วงโอลิมปิกเพราะว่าเขาจะได้เคลียร์เมืองเนาะ
ทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปแม่น้ำค่ะ
ซึ่งปารีสก็คือแบบเงียบมาก
ชะนีตัวคนเดียวอย่างอีฉัน เออล็อกกลางถนนไปเลยสิคะ ฉันก็กล้าเหมือนกันเนาะ เป็นชะนีมาคนเดียวเนี่ย ไม่เห็นใครมาคนเดียวสักคน <laughs> ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงแม่น้ำแล้ว แต่เหมือนเขาจะเริ่มไปบ้างแล้วปะ ไปดูกันตอนใกล้ๆเลย น่ากินมาก อืม อืม สู้ชีวิตมาก เปียกเป็นหมาเลยค่ะ คลิป กลัวไม่สบายเพราะว่า ต้องอยู่อีกหลายวันนี่รีบกลับก่อนพระอาทิตย์จะตก อีกเจ็ดนาทีจะตกแล้ว ดูดิ ฝนตกแบบ Paris in the rain เปียกเป็นหมาเลยค่ะ เซ็กซี่ไหม ขอใช้ชีวิตในห้องละกัน เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเช็คเอาท์ สิบเอ็ดโมงนะคะ เพื่อไปอีกเมืองหนึ่ง สภาพ
เป็ดเมื่อกี้ไม่อิ่มนะคะ ด้วยความที่ร่างกายต้องการแบบของแซ่บนิดนึง แล้วก็อากาศมันหนาวก็เลยต้มมาม่าไปเลยค่ะ ดูที่จอเนี่ยแหละค่ะ ชัดสุดละ
พวกเธอสู้กันมาก สู้หกเลยค่ะ ฉันดูอยู่บ้านก่อน
เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาลงใต้ไปทะเลฝรั่งเศสกันนะคะ ฝากดูด้วยนะคะ